ตามประวัติที่ได้ยินก็คือเขาพูดกันว่าเกิดวัดเกตโตวัดอินสิ้นวัดระฆังอันนี้จริงไหมครับ
มันก็มีส่วนอยู่แต่ว่าจริงๆก็คือเกิดวัดสตือ
เกิดวัดสตือ
โตวัดระฆังแล้วก็สิ้นวัดอินทร์เพราะว่ามาสร้างหลวงพ่อโตที่นี่
ตอนที่สมเด็จโตมาที่วัดแห่งนี้ท่านมาบวชเป็นพระหรือว่าบวชเป็นเณรครับ
บวชเป็นเณรก่อนอายุประมาณ12 ปีแม่ก็เอามาฝากท่านเจ้าคุณอรัญยิกเจ้าคุณอรัญยิกเนี่ยเป็นอาจารย์วิปัสสนาของลาวท่านเจ้าคุณอรัญยิกก็นำไปฝากที่วัดระฆัง
โอ้
ก่อนที่จะไปฝากคืนนั้นน่ะท่านฝันว่าได้เห็นช้างเผือกมากินพระไตรปิฎกท่านก็บอกว่าจะมีผู้มีสติปัญญามาเล่าเรียนที่วัดระฆัง ท่านไปธุดงค์สมัยก่อนก็จะมีคนดักนกมีในพานดักนกยิงสัตว์ท่านผ่านไปเห็นนกติดแล้ว ท่านก็เลยไปปลดแล้วก็เอาขาของท่านใส่แทนโดยพานมาเห็นก็ไปกราบแล้วก็ยกให้ ก็คือท่านเป็นสมเด็จรัตนโกสินทร์รูปเดียวแม้แต่มหากษัตริย์ไทยก็รู้จักท่านต้องไปจุดคบเพลิงเนี่ยเตือนพระมหากษัตริย์ไทยได้ด้วยสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านสวรรคตมีข่าวลือว่าจะชิงราชสมบัติเพราะตอนนั้นรัชกาลที่5เนี่ยพระชนมายุ 16 คนนั้นเองท่านก็เลยจุดคบไปนะผู้สำเร็จราชการก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าหากว่าท่านยังอยู่จะไม่มีการชิงราชสมบัติอาที่สามารถเตือนผู้สำเร็จราชการได้
ใครอยู่แถวตลิ่งชันนะครับหรือว่าแถวบรมราชชนนีจำไว้ดีบรมราชชนนี34นะครับนี่เลยครับบรมคอฟฟี่กาแฟอร่อยมากเกรดพรีเมียมเลยนะสามารถสั่งได้ที่โรบินฮูดแล้วก็ไลน์แมนร้านของเจ้าน้องอูดูที่เขา สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมอยู่ในแถวบางขุนพรหมนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่นั่งอยู่ในรถตู้แห่งนี้ก็คือวัดอินทร์นั่นเองนะหลังจากที่เราไปตามประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีไปที่ท่านเกิดเลยก็คือวัดสตือนั่นเองตามที่เราได้ยินกันมาก็คือเหมือนกับว่าสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยเกิดที่วัดเกตโตที่วัดอินทร์สิ้นที่วัดระฆังอันนี้จริงไหมครับ
ตรงนี้คือถิ่นกำเนิดหลวงพ่อโต แดนตะโกดัดงาม เย็นสายน้ำนามป่าสัก วิวสวยนักเขื่อนพระรามหก
วันนี้อีกหนึ่งวัดครับที่ท่านเคยมาจำวัดที่นี่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นั่นก็คือวัดอินทร์บางขุนพรหมนั่นเองนะแต่ว่าใน EP นี้ต้องขอบคุณกับประดิษฐ์แอร์ VIP ด้วยนะครับที่นี่ฮะรังสรรค์ภายในรถตู้ของเราข้างบนลายไฟสวยงามมากมายใครที่สนใจทำภายในรถตู้นะครับติดต่อได้ที่ประดิษฐ์แอร์เลยนะครับใน EP นี้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดอินทร์บางขุนพรหมนั่นเองครับ ตอนนี้ผมเข้ามานั่งภายในโบสถ์ของวัดอินทรวิหารนั่นเองแล้วก็ด้านข้างผมนะครับผู้มาให้ความรู้กับเราชาวเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับนั่นคือพระครูประหลัดวิชนาวนั่นเองกราบนมัสการครับพระครูครับนะก่อนอื่นต้องถามพระครูก่อนเลยนะว่าที่เรามานั่งในโบสถ์แห่งนี้เนี่ยถูกสร้างมานานยังครับ
ก็ประมาณ300กว่าปีนะยัง
300 กว่าปีเป็นโบสถ์เก่าดั้งเดิมเลยเหรอครับ
ใช่ ดั้งเดิมอะ
ดั้งเดิมแล้วก็พระพุทธรูปด้านหลังนี่เป็นพระประธาน
ก็อายุประมาณ300ปี 100กว่าปี
เหรอฮะ มาปิดทองใหม่บูรณะใหม่
ใช่ ใช่ใช่
นะครับอายุกว่า300กว่าปีแล้วเริ่มต้นของวัดอินแห่งนี้ครับเมื่อสมัยก่อนชื่อวัดอะไรครับพระครู
ใช่ วัดเริ่มแรกก็คือวัดไร่พริก
วัดไร่พริก
เพราะว่าชาวจีน เขามาทำอาศัยอยู่ที่นี่เพราะว่าคนที่นับถือพุทธเนาะเวลาอยู่ที่ไหนกันเป็นกลุ่มก็จะสร้างวัดกันสร้างเป็นสำนักสงฆ์เป็นวัดกันมา ต่อกันมาเรื่อย
เมื่อก่อนนี้วัดแห่งนี้นี่อยู่ตรงสมัยปลาย
ปลายกรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยาอยุธยาคือเมืองหลวง
ใช่
แถวตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกชานเมือง
ใช่ใช่เมือง
พวกต่างจังหวัดถูกไหมครับแล้วก็มีชาวจีนเนี่ยมาทำสวนพริกกัน
ต่างจังหวัดใช่ ใช่
ก็เลยตั้งเป็นวัดไร่พริก
ใช่
มาแต่นั้นมาแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนชื่อวัดเหรอครับหรือว่า
เปลี่ยนชื่อวัดมาเรื่อย
ครับ
ในสมัยหนึ่งเขาก็จะมีกำนันนะกำนันเขาเรียกว่าขุน
ครับ อ่า
ขุนพรหมท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดบางขุนพรหมเพราะว่าบริเวณนี้ชื่อบางขุนพรหมด้วยก็เลยเปลี่ยนวัดเป็นบางขุนพรหมด้วย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ขยับมาก็ได้รับยกย่องให้เป็นอารามหลวงก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทาราม
วัดอินทาราม
ใช่เป็นวัดอินทารามผ่านมาเรื่อยๆในสมัยต่อมาในรัชกาลที่3นะก็เกิดขบฏประเทศลาวเกิดการปราบปรามขึ้นเนี่ย
ฮะ อ๋อท้าวอนุวงศ์
ท้าวอนุวงศ์
ที่มาจากประเทศลาว
ใช่ เอากบฏได้ก็ เลยจับ ลูกของพระเจ้าอินทวงศ์ มาเป็นเฉลยที่นี่
อ๋อเหรอครับ
เลยมาซ่อมแซมบูรณะวัดขึ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นวัดอินทราม
ลูกของเจ้าอนุวงศ์ก็เป็นคนบูรณะวัดนี้เหรอครับ
ใช่บูรณะวัดนี้
แล้วเปลี่ยนเป็นวัดอินทาราม
บางขุนพรหมเป็นอินทรามและต่อมาสมัย
อ๋อ
รัชกาลที่6ท่านเห็นว่าวัดอินทรามจะไปคล้องกับวัดอินทรามของพระเจ้าตาก
อ่า ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นอินทรวิหาร
วัดอินทรวิหารมาจนถึงปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ใช่ใช่
นะครับที่เราสืบเนื่องมาที่วัดอินทระแห่งนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมเดินทางไปที่วัดสตือครับคือที่ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านเกิด
ใช่
ก็ถูกเล่าขานว่าท่านก็มาที่วัดแห่งนี้เหมือนกันตามประวัติที่ได้ยินก็คือเขาพูดกันว่าเกิดวัดเกตโตวัดอินสิ้นวัดระฆังอันนี้จริงไหมครับ
มันก็มีส่วนอยู่แต่ว่าจริงๆก็คือเกิดวัดสตือ
เกิดวัดสตือ
โตวัดระฆัง แล้วก็สิ้นวัดอินทร์เพราะว่ามาสร้างหลวงพ่อโตที่นี่
อ๋อตามประวัติมีบันทึกไว้เลย
ใช่ใช่
และจริงๆแล้วที่เราเคยได้ยินมาอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย
ใช่ตามหลักฐานเลยท่านเกิดที่วัดสตือท่านก็ไปสร้างพระนอนเพราะว่านอนแบบเบาะที่นั่น
อันนี้ ครับ
แล้วพอแม่เขาเดินทางมาเรื่อยๆสัก6 เดือนเนี่ยค้าขายมาถึงชโย
อือฮึ ครับ
ก็เลยมาสร้างพระนั่งเพราะท่านนั่งได้ที่นั่นนะ
อ๋อและที่วัดแห่งนี้ก็คือท่านมายืนได้
พระ ใช่มายืนได้สร้างพระยืนเป็นหลวงพ่อ้โตเป็นองค์สุดท้ายด้วยนะที่ท่านได้สร้าง
โอ โห แต่จริงๆแล้วตามประวัติเนี่ยไม่ได้สร้างแค่3องค์
ใช่ยัง
เห็นพระอาจารย์บอกว่าสร้างที่
วัดกลางคลองคอย
ฮะ
นะก็จะมีภาพอยู่ภาพนี้
นี่เป็นภาพพุทธประวัติภายในโบสถ์แห่งนี้นะครับในนี้มีภาพพุทธประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีตรงนี้น่าจะเป็นวัดเกศชโย
ก็ปี
นะแล้วก็ไล่มาตรงนี้วัดระฆังโฆสิตารามนะมีภาพพุทธประวัติด้วยสมัยรัชกาลที่4ก็มีนะครับแล้วก็ไล่เรียงไปที่วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งที่สถานที่ที่สมเด็จได้มาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เอาไว้นั่นคือสมเด็จโตองค์ยืนนั่นเอง
ใช่
นะแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะ
ไม่เสร็จ
ถูกไหมครับท่านมรณภาพไปก่อน
ใช่ สร้างแค่นาพี
ตรงช่วงประมาณสะดือ
ใช่ใช้เวลา5 ปี
สร้างปีพ.ศ.
410 ใช่
2410 นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยจนถึงยอดเนี่ยอีกประมาณกี่ปีครับ
ใช้เวลาทั้งหมด60 ปี
60 ปีก็พ.ศ. 2470 โอ้โหในการสร้างพระยืนองค์นี้60
70
ปีครับแต่ว่าขั้นตอนในการขึ้นฐานสมเด็จโตอยู่ทุกกระบวนการเลย
ใช่
ตอนนั้นต้องถามพระครูอย่างนี้ครับว่าตอนที่สมเด็จโตมาที่วัดแห่งนี้ท่านมาบวชเป็นพระหรือว่าบวชเป็นเณรครับ
บวชเป็นเณรก่อนนะ
บวชเป็นเณรก่อน
อายุประมาณ12 ปี
ครับ
แม่ก็เอามาฝากท่านเจ้าคุณอรัญยิกเจ้าคุณอรัญยิกเนี่ยเป็นอาจารย์วิปัสสนา
ฮะ
ของลาว
ฮะ
ที่เจ้าอินทวงศ์ท่านได้ให้มนต์มาเป็นเจ้าวาดที่นี่หลังจากบูรณะเสร็จแล้วนะ
ครับ ครับแล้วท่านก็มาบวชเป็นสามเณรก่อนแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดอินทร์แห่งนี้
บวชเป็นสามเณร ใช่วัดอินทร์
ศึกษาร่ำเรียน
วิปัสสนากับหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ท่านเจ้าคุณอรัญยิกก็นำไปฝากที่วัดระฆัง
วิปัสสนาด้วย โอ้
ก่อนที่จะไปฝากคืนนั้นน่ะท่านฝันว่า ได้เห็นช้างเผือก นะจะมีภาพอยู่นะช้างเผือก
อ๋อตามรูปนี้เลย
มากินพระไตรปิฎก
อุ้ย
ท่านก็บอกว่าจะมีผู้มีปัญญาเนาะมีสติปัญญามาเล่าเรียนที่วัดระฆังแล้วรุ่งเช้าพระเจ้าคุณอรัญยิกก็เอาสมเด็จโตเนี่ยไปฝาก
โห
ให้เรียนหนังสือที่นั่น
เหมือนท่านนิมิตก่อนแล้ว
นิมิตก่อนแล้วสำหรับ
แล้วเช้าสมเด็จโตก็ไปเลย
ใช่
ทีนี้ในการที่มาอยู่ที่วัดอินทร์แห่งนี้แล้วไปอยู่ที่วัดระฆังเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณปีเศษๆที่อยู่ที่นี่
ปีกว่าๆเอง
ใช่
แสดงว่าท่านเก่งมาก
คนธรรมดาอาจจะต้องใช้เวลาหลายเป็น10 ปีแต่คนที่มีบุญมีต้นทุนสูงกว่าก็ใช้เวลาสั้นลงไป
ครับ ในการบวชของท่านเนี่ยท่านได้มีไปธุดงค์หรือว่าไปไหนบ้างไหมฮะ
อย่างที่เห็นใช้ก็คือธุดงค์ที่ราชบุรีท่านธุดงค์ไป เห็นชาวบ้านไม่มีที่พึ่ง
ครับ
ท่านก็เลยไปสร้างพระโตที่วัดกลางคลองคอยให้คนชาวบ้านได้เป็นที่พึ่งที่สักการะบูชา
กราบไหว้
แล้วก็ไปธุดงค์หลายๆที่นะก็มีเรื่องเล่าถึงเมตตาของท่านท่านไปธุดงค์สมัยก่อนก็จะมีคนดักนกดักอะไรเงี้ยมีในพานดักนกยิงสัตว์วันหนึ่งก็ท่านผ่านไปเห็นนกติดแล้ว ท่านก็เลยไปปลดแล้วก็เอาขาของท่านใส่แทน
โอ้โห
แล้วเสร็จแล้วคนที่เป็นพานมาเห็นก็ไปกราบแล้วก็ยกให้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเมตตาบารมีในขณะที่ท่านธุดงค์
คือยอมเอาตัวเองไปติดกับดักแทนนกตัวนั้น
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็โหนายพรานมาเห็นก็ต้องปล่อยแหละเป็นทางการ
เป็นการไถ่ชีวิตนะเนาะ ไถ่ชีวิต
ชีวิต แล้วก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพอหลังจากนั้นสมเด็จพระยานโตเนี่ยท่านก็ไปมาระหว่างวัดระฆังกับวัดอินทร์
ใช่
แห่งนี้แล้วก็มีการสร้างวัตถุมงคลด้วย
ใช่
เป็นพระสมเด็จแล้วก็ฝังไว้ในกรุ
ใช่ ใช่
ในที่นี้คือฝังไว้ที่ไหนครับพระครู
วางไว้ที่บางขุนพรหมนอก
อยู่ตรงไหนครับ
คือวัดใหม่อมตรส
อ๋อ
คือเดิมบางขุนพรหมคือวัดนี้นะจะมีเนื้อที่ประมาณสัก200ไร่โดยประมาณนะก็ถูกรัชกาลที่5ท่านพาติกรรมไปสร้างแบงค์ชาติ
อืม
พอสร้างแบงค์ชาติปุ๊บท่านก็จะตัดถนนวิสุทธิกษัตริย์เนี่ย
ครับ
ผ่ามาตรงวัดพอดี
ครับ
วัดก็เลยแยกออกไป อีกวัดหนึ่งเป็นวัดใหม่อมตรสที่บรรจุสมเด็จบางขุนพรหมนั่นแหละ
ไว้ที่นู่น
ที่ฝั่งโน้นที่นี่ไม่มีฮะ
อันนี้วิเคราะห์นะผมว่าไม่แน่ฮะไม่แน่ตรงใต้ฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนี่ย
ก็เราไม่สามารถขุดได้เพราะขุดมันก็พัง
ถูกไหม ต้องรอให้กูแตกอย่างเดียว
ใช่ มันต้องรอพังนะเพราะว่าข้างล่างท่านเอาซุงใหญ่ๆอะ
ต้องรอ ครับ
เอามาขัดไว้เพราะรับน้ำหนักเยอะไง
ฮะ
ก็กลัวจะมันจะทรุดฉะนั้นจะมีสมเด็จหรือไม่ก็ตอบไม่ได้
ครับ ไม่มีใครรู้ใช้คำนี้แล้วกัน
จะไม่มีใครรู้เพราะว่า
ไม่มีใครรู้
ไม่ได้บันทึกไว้และอีกอย่างหนึ่งมันก็ขุดไม่ได้ถ้าขุดก็คือพังนะ
อ๋อ ใช่ พังเลยผมอยากทราบมากเลยพระครูตอนที่ท่านมรณะเนี่ยท่านมรณะที่วัดแห่งนี้
ใช่
แล้วในการที่เผาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพระครู
คือมรณภาพเที่ยงคืนเช้าก็เขาก็นำศพของท่านไปที่วัดระฆังก็ทำการฌาปนกิจ
ฌาปนกิจสรีระกระดูกของท่านนะครับเก็บไว้ไหนครับ
ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัดอินทร์นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่วัดระฆัง
พระครูท่านบอกก็คือสมเด็จเนี่ยท่านแวะเวียนไปมาระหว่างวัดระฆังและวัดอินทร์แห่งนี้
ใช่
ไม่รู้ว่าที่นี่ยังมีกุฏิหลังเก่าของสมเด็จอยู่ไหมครับ
คือไม่มีแล้วหลังเก่าแต่มีจำลองเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ด้านโน้น
อ๋อมีจำลองอยู่ด้วย นะเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภายในบริเวณวัดอินทร์แห่งนี้นะเห็นว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่
อยู่มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเลยนะตามประวัติคือเมื่อสมัยก่อนมีโรคห่าที่โหคนตายกันเป็นเบือเลยอ่ะ
ใช่ใช่
สมเด็จท่านก็เหมือนกับแจกน้ำมนต์แต่นี้หนักเข้าหนักเข้าเลยสร้างเป็นบ่อน้ำขึ้นมา
เลยขุดเป็นบ่อน้ำใครมาก็ตักได้เลย
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันฮะว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยเป็นส่วนหนึ่งทำยังไงอ่ะคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็ตามในทั่วประเทศไทยตอนนี้รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่พร้อมไปทั่วประเทศคุณผู้ชมแค่ประหนึ่งว่าเป็นทีมงานหาข้อมูลให้กับเราเท่านั้นเองว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยก็ดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นประจำตำบลส่งเรื่องนะครับมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่หรือว่าใน YouTube ที่ Channel สุดเกล้าก็ได้ เรื่องไหนที่ทีมงานของเราติดต่อกลับไปเราก็ได้ on air นะครับรับค่าขนมไปเลยเรื่องละ 1,000 บาทถ้ามีปุ๊บรีบติดต่อมาเลยนี่เลยตามนี้นะฮะ นะตอนนี้เราก็เดินมาภายในบริเวณวัดอินทร์นะฮะตรงนี้ก็จะมีเหมือนรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย แล้วก็นี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงผนวด เมื่อตรงเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาครับมีรูปปั้นของหลวงปู่ภู
ใช่
หลวงปู่ภูนี่ถือว่าเป็นศิษย์เอกของสมเด็จเลยป่ะครับ
ใช่ครับเป็นผู้ทำพระเครื่องให้ท่านเจ้าคุณสมเด็จเลย
โอ้เหรอฮะ
ฮะ
นั่งกดปั๊มพิมพ์ให้เลย
ใช่ฮะเป็นศิษย์ที่กตัญญูที่สุดของท่านเจ้าคุณสมเด็จเลยแล้วก็ใครบูชาหลวงปู่ภูเนี่ยมันจะมีอายุยืนเพราะท่านมีอายุยืน104
โอ้
ปี สุขภาพแข็งแรงไม่เคยป่วยเลย
เหรอฮะ
นั่งสมาธิท่านก็มรณภาพไปเลย
ปวดไม่มีเมื่อยเหรอครับ
ใช่
เหมือนสมเด็จเลย
ใช่
โอ้อ้าวแต่ว่าตรงนี้ครับคือบ่อน้ำมนต์
อันเก่า
อันนี้สร้างครอบเอาไว้หรือว่าไงครับ
สร้างครอบฮะปี 2529 ใช้เวลาปีหนึ่ง 2530 ก็เสร็จเข้าไปก็จะเห็น พอปี 2531 นี่ก็ได้เชิญน้ำมนต์จากทั่วทิศ 380 แห่ง
ครับ
สมเด็จพระกนิษฐา ท่านนำมาเพิ่มอีกหนึ่งแห่งเป็น
ฮะ
381 แห่ง
อ๋อ
ตอนหลังก็เพิ่มมาเรื่อยๆภายในบ่อน้ำมนต์ก็ยังคง ยัน 121 คาถาของพระเจ้าพระคุณสมเด็จไว้
ครับ คือถ้าคุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับตรงกลางจะเป็นเหมือนยันที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่ตอนสมเด็จท่านเขียนเอาไว้เอง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ในนี้ก็จะมีเหมือนบริเวณเหมือนขวดน้ำมนต์ที่ใส่ออกมาแล้วก็มาไว้ที่นี่
จากสถานที่ต่างๆไว้ที่นี่
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ
ใช่ฮะ เอาไว้ที่
นะตรงนี้คือลานที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นั่นเองนะอยู่บริเวณด้านหลังของผมแห่งนี้นะครับพอเข้ามาจริงๆครับพระครูครับเคยแต่นั่งขับรถขึ้นสะพานพระราม 8เคยเห็นแต่พอมาอยู่ใกล้ๆจริงๆองค์จริงใหญ่มากครับ
ใช่เพราะว่า
นะองค์นี้อายุราวๆประมาณกี่ปีนะ
150 กว่าปี
150 กว่าปีนะฮะแล้วก็เป็นองค์ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเนี่ยท่านทรงสร้างด้วยเป็นผู้ริเริ่มแต่ว่าสร้างองค์นี้ได้แค่ตรงแค่ช่วงสะดือของพระ
ใช่ พระ สะดือของพระใช่
เนี่ยแล้วก็ท่านก็มรณะที่นี่
ใช่ฮะ
สาเหตุของการประชวรของสมเด็จคือ
บันทึกไว้ว่าเป็นโรคลมนะเที่ยงคืนกว่าๆท่านก็มรณภาพ
จริงไหมครับตามที่ประวัติที่ผมเคยดูเคยศึกษาคือท่านนั่งเทศลูกศิษย์ลูกหาก่อนแล้วท่านก็ละสังขารตอนที่ท่านนั่งสมาธิเลยครับ
ประวัติบันทึกไว้อย่างนั้นเป็นสมาธิท่านก็ไปเลย
เป็นพระเกจิจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ
ในการนั่งสมาธิแล้วก็ละสังขารไปเลย
ใช่ฮะ
เนี่ยตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่สมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยมาสร้างเอาไว้ซึ่งวัดอินทร์แห่งนี้เป็นวัดที่ท่านตอนเด็กๆมาผ่านมาและท่านก็ยืนได้อยู่บริเวณแถวๆนี้
ใช่ฮะ
ท่านก็สร้างให้เป็น เหมือนกับให้ลูกหลานได้รำลึกถึงท่านเพราะว่ามีพระไม่กี่รูปนะครับในประเทศไทยเรามีคนรู้จักจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ ก็คือท่านเป็นสมเด็จรัตนโกสินทร์รูปเดียวที่ว่าพูดขึ้นไปถึงพระเครื่องก็รู้จักวิปัสสนาก็รู้จักแม้แต่มหากษัตริย์ไทยก็รู้จักโดยขนาดท่านต้องไปจุดคบเพลิงเนี่ยเตือนพระมหากษัตริย์ไทยได้ด้วยรูปอื่นๆไม่สามารถทำได้อย่างท่าน
ใช่ ตอนนั้นท่านไปเตือนเรื่องอะไรครับพระครู
ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านสวรรคตแล้วก็ตั้งผู้สำเร็จราชการขึ้น
ครับ
มีข่าวลือว่าจะชิงราชสมบัติเพราะตอนนั้นรัชกาลที่5เนี่ยพระชนมายุ16คนนั้นเองท่านก็เลยจุดคบไปนะผู้สำเร็จราชการก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าหากว่าท่านยังอยู่จะไม่มีการชิงราชสมบัติพระที่สามารถเตือนผู้สำเร็จราชการได้ในยุคนั้น
ครับ ครับ นั่นคือเรื่องเล่าเป็นบางส่วนเท่านั้นนะฮะ
นะ
ของสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองเดี๋ยวหมดจากตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้พระครูพาไปที่
ศาลาจำลอง
นะ ศาลาจำลอง
เป็นศาลาที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จละสังขารหรือว่ามรณภาพเราก็จำลอง
ครับ อยู่ไกลจากตรงนี้ไหมครับ
ไม่ไกลฮะเดินไปนิดเดียวอยู่ตรงนี้เอง
คุณผู้ชมตามมาครับ ผมเข้ามาอยู่ภายในกุฏิจำลองสมัยครั้งสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านทรงจำวัดอยู่ที่นี่ไม้อันนี้ก็เหมือนเป็นสักทอง
เป็นสักทอง เพราะเดิมเป็นไม้ธรรมดา
อ๋อกุฏิหลังเก่าก็เหมือนเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเนาะ
จำลอง ใช่ฮะ
นะอันนี้ขนาดเท่ากุฏิจริงเลยไหมครับ
เท่าเดิมชาวกุฏิเดิมของท่านฮะ
เท่าจริงเลยเท่าเดิมเลยภายนี้ก็จะมีเหมือนกับหุ่นขี้ผึ้งจำลอง
ปางมรณภาพถูกไหม
ซึ่งไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยครับ
มีแห่งเดียวเลยฮะ
มีแห่งเดียวมีที่วัดสตือก็เป็นเหมือนกับ
เพราะว่า ปางนอน
ปางนอน
อันนั้นหมายถึงว่าเป็นพุทธรูปแต่นี่เป็นปางของท่านจริงๆเลยปางมรณภาพ
ครับ นี่ เหมือนจริงมากครับ
นะเหมือนจริง
เหมือนมีชีวิตเลยตรงนี้ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งเหมือนกัน
ฮะ ใช่
ก็ด้านนี้เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร
ใช่ฮะ
พระครูครับตอนนั้นในช่วงนั้นที่สมเด็จโตท่านจำวัดที่นี่เป็นสามเณรแล้วก็พอบวชอยู่ที่วัดระฆังก็ไปไปมาๆที่วัดนี้เหมือนกัน
ใช่
ผมอยากทราบว่าทำไมท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาดที่วัดอินแห่งนี้ครับ
เพราะว่าวัดอินตอนนั้นก็มีเจ้าวาดอยู่แล้ว
ครับ
ที่สำคัญก็คือวัดระฆังเป็นวัดที่ใหญ่กว่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นตำแหน่งสมเด็จด้วย
ครับ
ก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่วัดระฆัง
อ
เป็นืวัดอารามหลวงเป็นวัดที่ท่านเรียนพอท่านได้ตำแหน่งสมเด็จก็เลยให้ไปเป็นเจ้าวาดที่นั่นในสมัยรัชกาลที่
ม ครับ
4 ซึ่งเดิมตลอดอายุ
ครับ
65 ปีของท่านน่ะไม่ยอมเป็นที่ไหนเลยรัชกาลที่ 4 ตั้งเท่านั้นถึงจะได้เป็นเพราะว่าท่านบอกว่ารัชกาลที่
นั่นก็เป็น
4 ไม่ได้เป็นกษัตริย์ธรรมดาคือบวชต้อง
ครับ
27 พรรษาบวชด้วยแล้วก็เป็นกษัตริย์ด้วยท่านจึงยอมเป็นเจ้าวาดที่วัดระฆัง
นั่นคือเรื่องราวชีวประวัติของสมเด็จพระญาณโตพรหมรังสีที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะที่ท่านมรณภาพที่นี่
ฮะ ใช่ใช่หมดครับ
แล้วก็สร้างพระองค์สุดท้ายก็คือที่วัดอินแห่งนี้
ใช่
นะยังคงหลงเหลือให้พวกเรา นะลูกหลานได้คงกลับมากราบสักการะบูชา
ใช่ฮะ
รำลึกถึงท่านจนถึงทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ต้องกราบลาพระอาจารย์นะในการที่ให้ความเมตตามาให้ความรู้กับพวกเราชาวเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยนะครับ
สาธุ